มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะทุกคน
เจ็บแจ้งครับ ใช่เลย มาตรงนั้นนี่โดยเฉพาะเลย
ตอนนี้เวลา 8:56 น.นะคะ
เริ่มบ่ได้นอนแล้วพี่ มันกินอะไรก็เมื่อยเปลี่ยนเนื้อเนาะ เราจะเมื่อยเปลี่ยนเนื้อ เสียขาเลย เนื้อป่าที่ก็กิน ไปเตยมันเลยนอน ยังไง ไปเรื่อยนอนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ พอเดี๋ยวมันจะมาถูกพูด
ใช่ไหม
โอ้ ไอ้ตะกร้อตะกัวมาว่าของไทยนี่ถ้าตีชมของไทยเลย ของนี่ว่า เก็บของดี ของคือหอดไปที่ โอ้ยเก็บคืนมาเนี่ยกู้วัตถุระเบิดคืนมาอย่างเดียว แล้วได้คืนมาว่ะ ไล่ครับมีเป็นไฟเห็นกับเพื่อนที่หายเลยว่ะ ก็กระเทียมก็เป็นมือ คืนนานก็ง่ายหมายได้จานถ้วยเลย มันก็ได้ตีลังกายังก็ได้อยู่ปานนี้ คุณหนาไปเดียวนั่นหรอก หลุมมันหลายนี่ตายยังถึง ใจ แต่กลายเป็นที่คนเป็นเนี้ย แต่กายมันตอนจะโตสองตัวอย่างเงี้ย เจ้าใช่ไหม โอ้มาขนาดแต่เอาเงินดิไปที่ เขาที่ทำซ้อมเลยบอก เนี่ยเอาไปก็บ่บอกก็เอาไป ก็เนี่ย เอาใจเลยก็บ่บอกเขาได้เนี่ยเดี๋ยว มาทาดีๆวะ เอาหนังสือเลย จักเบอร์ครับ เรากับคนไปกินลังกามันก็บ่ได้เนาะ ผมมันบ่กินแล้วมันกินอยู่ได้มันตีลังกามันบ่ได้เนาะ หายากจะได้มื้อนี้นะ เออ แต่มันคนตีลังกาเฮิ่มปานนั้นยังบ่ได้อยู่เนาะ
เฮ้ยมาแล้วค่ะทุกคนไซส์สวยอยู่นะคะโห สุดยอดเลย น่าจะโลกว่าได้นะทุกคน
เวลา
9 โมง
9 โมง
ไม่มันกินตั้งแต่8 โมงแล้วไง
วันนัดไว้ดิ
มาแล้ว
บัวมาแล้ว
ดี โอ้ตัวใหญ่มาก
ตึม
ตัวใหญ่มากอะทุกคน เทียบเท่า
กดอย่างสวย
เขาไม่เห็น ดู โอ้สุดยอดเลยทุกคน
อ้วน
นะอินเดีย
กูเอาไม่ได้กาผมกาไม่ได้เอา ไม่ได้ยังเขาบอกว่า มือ เนี่ยมึงกาตัวนี้ตัวนี้ไม่เอา
อืม
ต้องเรื่องบุญเนาะ เอากูเท่ายังบ่คักเอาทั้งง่ายที่ใจ รถอะไรให้เบิดคัก เออ มึงบ่ได้หยังเลย บ่ได้หยังเลย เอาทางนั้น เอาทางนี้ก็ การที่สิเอาเป็นร้อยแล้ววันนี้ ยังถามอีกมึงเอาไปหยัง นี่คือมาถามเขาอยู่ ก็มาเลย ว่าจะเป็นผมผู้เดียวเป็นผู้จักผู้ใด การเลี้ยนใส่กันมาเนาะ ว่าจะเป็นผมผู้เดียว เงินเดือนดอกมันจะได้จับเงินมัน ของผม
เอ้ยถึงแล้ว
ผม
ซ้าย
บอกว่าเงินเขาแล้วเด้อผมบอก
ซ้ายสุด
เปิดเงินในบัญชี 35 บาท
เมื่อกี้มันค่อยๆอย่างนี้
ขายมือละไว้
เหรอ
เออ
อืมเขาบ่เห็น
ซ่าๆเลย
หูอยู่ว่าเจ้าของในมือจักบาทแต่ว่า
ขวาสุดบ่
ย้อนนั้นผม
ท่านใส่สิ
จะซื้อ
ซ้ายสุด
เงียเต็ม
ผมก็ไม่ได้เห็น
อืม
หูจักอยู่ว่าเงินเดือน 12,000
พอเงียเขาเลยลงเขาเมาลง
อันนี้ก็หูจักอยู่
เหมือนว่าลอยเงียเราเห็น
แต่ว่ามันเหลือไปแล้วให้35
อืม
บาท
เขาส่งวิดีโอไปให้แกดูอยู่นะ
เดือน 35 บาทนะ12,000 นั่งมามันเป็นยังไงคือเหลืออยู่35
เขาไม่ให้พี่แป้งดู
บาทเปิดมึงหัน35
คือว่านะเขาใส่เบอร์กัน
ไอ้เอ้ยว่ามาเจ้าไปเซ็นอันค่าไปเป็นว่า
ใช่ไหม
เนี่ย
แล้วเจ้าเรียกหาเอา ผมนี่ออกแต่ละรอบนี่จะบ้ามั่งจังๆเนาะ ที่เขาไม่ได้หน่อย เขาไปบอกแล้วเนี่ยเสีย เออให้เนี่ยเรื่องให้ มีหน้าที่สักอย่าง ไม่เก่ง ที่ตั้งแต่แรก
มันก็จะมีมาแล้วสี่ห้าตัวแล้วเธอเนาะ แคลานาใช่ไหม เหมือนตรงนั้นก็เข้าแล้วเราก็เข้า
เรื่องเพื่อนนี่จบออกยากครับ ไปกินเงิน งานมันเกิด อยากได้นั่นอยากได้นี่ อันซื้อให้ในเด้อเพราะว่างานมันเกิดมึงจะเอาใจมาซื้อให้เนาะ เงินก็อยู่กับมึงเบิดมาที่ เงินอยู่นำมึงเบิดนี่ มึงเอาไปเสียเท่า มึงกูหามาแต่ไส ไปให้เจ้ามือละ 50 บาทนี่แล้วว่าซั่นมึงสิเอาซาดได้อยู่ 50 บาทอีก มันจะเฮ็ดงาน โอ้ แต่เลือดตูนกันแท้ละดิ
ผมมีความ ผมยืมเงินหมู่ซื้อเค้กให้กิน เดี๋ยวจะมาคืนเด้อก็ไปอันนั้นสิแล้วพอเค้กแล้วจังถอนคืนเอาได้ที
ใจที่ติดตามเลย
ยืมแล้ว
ผมบอกเลยเงิน เพราะว่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เอาเฮ็ดงานผมไปซื้อมาไว้กินกระตือเนื้อ ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องเสียอย่าง หลาสลับมาตรงนี้เอามาครอบครัว ไม่ต้องอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขนั่นแหละถูกต้องแล้ว คำว่าเมียนี่คือเสมอ ถูกเสมอ มันมีคำว่าผิดผิดกันได้ก็ต้องผิด ถูกตลอด เอาไปผิดที่กันผิดกันดาว โอ้ยตัวเนี่ยมันก็บอกว่าให้ไปตรงนี้ก็ เอาป่าเลย
ไปดูมาแล้วดูมา
ไม่ได้เหรอ
เอ้ยต้องไปหน่อย ว่างเลย เขาก็โทรบอกว่าอันมาตกปลาเด้อคนเป็นไปเฮ็ดงานแล้ว บอกเมื่อเอา ต่อความ อ่านไปอีกอ่านไป
อืม
เมียมาพอกันเนาะ ต้องมาฝึกจักเรื่องนี้ ต้องมาฝึกจักเรื่องนี้ กันนั่นละหูจังว่าไงแล้วมันจัง โอ้ยเรื่องแรกนี้ แม่บอกยังบ่ฟังคำเมียบอก แล้ว ความจริงแล้ว ของแท้เนาะ เมียบอกว่าอย่าได้ลูกอย่าอย่าอย่าลูกเต้นเฮ้ย สมัยเป็นรุ่นแม่บอกว่าอย่าเอาเมียเลย เอาบัวฟังว่า ได้มาแล้วมึงเป็นไหนมึงจังว่ามึงเชื่อกูบอก
ไปได้ปัญญาหด
อืม
เขาเรื่อยๆ ป่าเนี่ยโฮม นั่นแหละว่าลง
กินอีกแล้ว
ไปงาน
ลงไปกินเลย
คนนี้
เดี๋ยวไปดู
เรื่องตัวเนี่ยเขาจะตั้งว่างไข่
อ่อยไปดู
ตายไปที่ไหน มันจะดูได้หรือเนี่ย กลับไปวันนั้นวันอังคารเที่ยงเรื่องเทศมันพุธของโคราชไปดิ ว่าที่เราไปดูยาวดูขี่ไปดูจะโลกันตรงนี้เรื่องต้องไปเที่ยวเงินดิ เที่ยวกับกีฬาที่จะพาไป
เดี๋ยวไป
ไหน
แค่เรื่องนี้มันสุดยอดจริงๆ
อ๋อ
มันไม่กินจะอยู่มันทำไมวะที่ กลับบ้านเราดีกว่าวะที่
กระโดดลงจากกันนั้น บ่รู้ว่ากาบหอยอยู่ในเกือบ
โอ้ย
เอาเกือบ ไม่เอาหลังนี่ผม
ดูได้เลย
เนี่ยโอ้ไม่มีอะไร
ปิดกล้องว่างหันเนี่ยเขาปิดปั๊บตอดปั๊บหลุด
เดี๋ยวไม่แตกแตกเฉย โอ้ หลังนั่งที่ หนักถึงล่อซื้อไป เก็บของล่อซื้อเก็บลงนะ
ตัวเล็กกว่าของเราที่ได้อะ
เก็บลง
นะครับ แต้มนะครับตอนนี้
เก็บลงก็ถึงล่อซื้อ
โอ้โหเลย
ล่อซื้อได้ใจอะไรเก็บของแล้วถึงกินแล้ว
รุ่นนี้น่าจะ
ที่เขาบานี่บ่ เขาบานี่บ่
การช่วยลงเลยเดี๋ยวมา
บ่มันสิมีคนมาต่อผมนะ
ได้ มันเป็นล่างตาล่างคือ มันไม่ให้ดีนั่นเดี๋ยวมันจะครบมา
มาแล้วนะคะทุกคนก่อนกลับ
เดี๋ยวไอ้กีไปก็ได้
ตอนนี้ก็น่าจะ
ผมที่ทำผีฝากขึ้นมา
มันมีต่อไงอยู่ข้าง
11 โมงนะคะทุกคน
ต่อไงมันอยู่ข้างของห้อง มันกินอยู่ข้างคอไงน่ะ โอ้ยว่าแต่ปลานั่งอยู่กลางปลานั่งอยู่ไกลเลย ป้า กินแล้วครับป้า
ตอนนี้ 10:46 นาทีนะคะ
ผมมือที่หกแล้วปลาเล็กมากเลยปลา เข้าผมบอกกันตั้งแต่มือแรกแล้ว
มาอีกแล้วนะคะ
ผมไม่เชื่อท่านนะ
11 โมงอยู่บ่
10:46
อันว่านี่โทรไปโอ้กินจัดนะบ้านพักกูแล้ว ใส่5 ขีดมาท่านมาสิว่า บอกว่าปลาแต่งปลาเขาจัด ผมไม่เชื่อท่าน ผมไม่ไปผมไม่เชื่อกูแล้ว เดี๋ยวแยกไปเดี๋ยวให้ข้างเพื่อลงเนี่ย ลงก็ไอ้ละข้างเพื่อสิ กินในหิมปลาเนี่ย กินในหิมปลามัน หลุมมัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะทุกคน
โอ้ กินก็กินน้ำห้างโตสองโต
ตอนนี้บรรยากาศก็คือน้ำนิ่งนะคะ ไม่มีลมเลย
มันก็เบิดมันเบิดกุมโบมันแล้วมันบ่มากหลักเลย
แต่เมื่อวานเนี่ยลมแรงนะคะทุกคน ปลาก็เลยไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยกินจัดเท่าไหร่
ว่า ผู้ที่เมื่อเราก็ขี่ลงไปจอดบ้านพักกันไปจอดแพ้ฟ้าก็แหกจักสิบกระสั่งหรือว่าไม่บ่เงิน รถมันก็แหกจอดจักสิบกระสั่ง กระโดดกัดเลย
เอาเตอร์กับมันดินมันจะโดนกับข้าวมันไม่กิน
โอ้หาเป็นแบบ ตีอยู่นี่ก็ฮอดเดี๋ยวไอ้ตีเยี่ยงไปก็ได้เพราะ แค่เลี้ยงออกจากหิมปลา
ลงไปอีกไหม
มันจะกินมาฮอด ปลา ไปถึงกันช่วย
มาเลยว่า
ลงมาเลย มันมีแล่นลี่อยู่แล้วนี่ มันมีแล่นลี่หรือมอเตอร์ไซค์ ผมใจห้อนเนาะ อัดเปิดเบรกอัดปัดหลด มันต้อง ปล่อยตึงไม่ตึงไม่ปล่อยมาตึง อัด
เย็นมันอันแท้
ต้องที่ชอบ
สำหรับหมายป่าแตงโมนะคะทุกคนก็มีทั้งแบบ คนเข้าคนที่กลับบ้านแล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งมาใหม่นะคะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะทุกคน
เที่ยง ไม่มันจะกินเม็ดโฟมแล้วบอกมันจะไปกินเม็ดโฟมลูก มันจะกินเม็ดโฟมแล้ว โอ้มันกินเยอะอยู่มันกินเยอะอยู่ แสดงว่าไปเนี่ยเขาเนี่ยโอ้บอกว่าน้อยนี่เนี่ย ปลาบูของมัน ก็เดี๋ยวแล้ว พ่อดวงเดือดพ่อ 0.5
ยังไงจะเอามันมาเยอะ
โอ้ย บ่ได้เยอะเขาดอกพวกนี้เขาได้หลุมแล้ว ตีพื้อยามมาเบ็ดประคอก็ได้ตัว
ใช้เม็ดโฟมในการเกี่ยวเนาะเกี่ยวเบ็ดนะคะทุกคน
ยืมเบ็ดมามันไม่เลย เบ็ดเต็มรถเลย
สำหรับใครสนใจเหยื่อ
ไปยืมเบ็ดได้ไปตีพื้เบ็ดประคอเนี่ย
ตกปลา เก็ดนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง
ย่านพันกล้วยเย่นะ
YouTube ของเรานะคะ
มันกินอะไรนะที่ว่าอะไรมันมากกว่า หัวมันถิ่มใส่รถหัวมันใส่เนี่ยใส่เข้าไปมันจะตะเกียบ หัวเปล่านิ่มเลย บ่ขึ้นน้ำเลยแสดงว่า ติดนั่นครับ
รุ่นว่าสิได้รุ่นที่มือว่านว่า
แต่
เป็นสองลูก
ขันมันบ่แล่นดอกหัวคักผมก็ได้อยู่มันหัวมันสิมีต่อเพราะสังกะใต้มันมีต่อใหญ่อยู่นี่
หัวใหญ่อยู่ใต้
ต่อใหญ่มันอยู่นี่คันตีข้างต่อใหญ่มันขาดกินดีโพด
รถแบบได้เรียนหัวรุ่น
นั่นมันกินเนาะ งานมันกดของไอ้ตัวนึงกดปุ๊บเลียนเข้าต่อขาดเลย
เราใช้เบ็ดเบอร์ 0.3 นะคะทุกคนต้องแบบ
ก็ได้ตัวนั้น
ใจเย็นๆเล่นแบบสายหวานนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเรา แรงเกินไปมันอาจจะ หลุดได้นะคะ เล่นปลานิลต้องสายหวานต้องใจเย็นๆ แต่บางตัว ดึงไม่แรงนะคะแบบไม่วิ่งเลย
ตีขึ้นก็ได้ เกี่ยว
แต่บางตัวก็ดึงแรง
ยกก้อนร่องร่อง
อะไรอยู่ ให้ไปช่วยเหรอ
โอ้ไงต้นเดียว
มันบ่พอ
มาแล้ว
รุ่นนี้ครับมันใหญ่สำเร็จ
ตั้งเดียด
มันก็แห้งดีแท้
เรียนไหนอ่อนเลย
บ่ใหญ่ <laughs> แต่แห้งดี
ใต้โล ถือสองหัว มันงงามเนาะ โลกบัวเจ็บสองเหลือ
เดี๋ยวกินยัง
นี่สีมักแล้วทีนี้ ทางว่าอะไรแต่งงานกันนะ กิน
ถือถือกัน
ได้เย็น
รถทึบมันจะรุ่น2 โลเนาะแต่ว่าเนาะได้เลย
เบิดได้ตัวว่านบักรถดำ
ตัวเดียว
บ่ได้
ตัวเดียวต้นเพื่อนเพื่อนไว้ตัวครับ
ได้เรื่องขึ้น วันได้ว่าแค่บอก
มันเขาอยู่ข้างหินนั่นเลยนะครับ
บ่ต้องมาให้พี่นั่นป่ามันออกแล้ว มามันป่าเขาก็ได้น้ำเพิ่นหรอก ขี่ปลาขาวขึ้น กดในกูน้ำแดงเห็นบางห่างไว้นั่น ยืด ปึ๊บ
โอ้ย
กิน ขึ้นขึ้นนะบ่
โอ้ย
นมมัน
บาปไปดอก
นี่ได้แล้วค่ะทุกคน
สองบาทมันเดือดติด โอ้มันใหญ่อยู่ข้างแดงนี่
ทุกคน
บ่กล้าพื้อเลยมัน
โลกลัวอยู่
0.1 หมดนี่นี่
ตัวที่สองของเช้าวันนี้นะคะ
เยอะกัน
แม่น
โอ้มันกินได้วันนั้นบ่
0.5 ต้องต่ำกว่า 0.5 มันยังกิน
นั่นว่า
แม่น
โอ้ยจะได้เปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วสิ
เปลี่ยนรถได้
ถึงปัญหาก็กินมันไม่ว่าคนเลย
ไอ้ตู้ทึบเพิ่นบอกดอกว่า ฉัน
โอ้ยมันว่าอยู่มือแรกจะเล่น0.3
ข้างแดด
บอมเนี่ยไว้ไอ้สิเอาจัก4ตัว5ตัวไอ้สิเมื่อละ
รุ่นนี้บ่
ไว้สิได้เปลี่ยนเบ็ดก่อนสนะ0.5ได้นี่
บ่ซ้ำตัวมื้อนั่น
มันบ่กินนี่ดีบ่ล่ะ
บ่กินหาหน่อยก็ 0.5 จังกิน
โอ้ยบ่เป็นเบื่อแต่ว่า เฮ็ดเบ็ด0.5แล้วอย่างเดียว
เฮ้ย
รถติดเกิดให้
ทุกคนมาแล้วค่ะ
เอานี่
0.5 0. อัน เสียงมันก็ว่าเบิดว่า
ไม่ต้อง
ว่าเด้อ